แล้วก็มี <laughs> ไอ้แก๊งเราครับแก๊งเสื้อเขียวของเรามานั่งด้วยครับไปครับขับไป เห็นครับตึกนะเป็นไงครับมุมมอง <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม GTA San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมารีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod รถตุ๊กๆต่างชาตินะครับผมก็ถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมส่วน วิธีการลง mod นี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้เช่นเคยนะครับผมโอเคนะ ก็นะครับวิธีเปิดรถตุ๊กๆก็จะ ไม่เปิดเหมือนรถปกตินะครับมันจะต้องเปิดคีโอขึ้นมาอย่างนี้เราก็เลือกไปที่คีโอ SELLEP แล้วก็ PADI นะครับกดไปเลยนะครับปั๊บ อย่างนี้ครับก็จะมีรถตุ๊กๆโผล่ขึ้นมานะ แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย เหมือนมันโหอะไรสักอย่างนะครับเป็นผู้คนโหอะไรสักอย่างครับแล้วก็มี <laughs> ไอ้แก๊งเราครับแก๊งเสื้อเขียวของเรามานั่งด้วยครับสงสัยแบบ อารมณ์เหมือนรถตุ๊กๆข้างบนเหมือนแบบอันนั้นนะครับ มีเหมือนข้าวเลยครับเหมือนถุงข้าว โอเคนะครับเหมือน <laughs> โรงสีข้าวเล็กนะครับผมไปครับ เหมาะครับบรรยากาศแบบนี้ ครับตามไร่ตามนานะครับ
อะไรใหญ่ รักเหรอ
ไปครับโอ้โหขับไปครับขับไป เห็นครับตึกนะเป็นไงครับมุมมอง <laughs> เป็นครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับ รถตุ๊กๆต่างชาติผมไม่แน่ใจว่าเป็นของชาติไหนครับมาเลเซียหรือเปล่าไม่รู้นะ จากที่เอาไปแปลใน Google ก็คือแบบเป็น อะไรก็ไม่โอ้โห ไป เอาละครับผมก็ <laughs> ตุกตุกคว่ำนะครับผม ช่วยด้วยตุกตุกคว่ำเฮ้ยไฟไหม้แล้วไปเร็ว ก็จะเป็น ประมาณนี้นะผมสำหรับ mod <laughs> สำหรับ mod รถตุ๊กตุ๊กต่างชาตินะครับโอ้โหแม่ง ไปแล้วเพื่อนเรา กับไอ้ชาวเมืองคนหนึ่งเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง mod นี้กันเลยนะครับผม เรามาดูวิธีการลง mod รถตุ๊กๆต่างชาติกันเลยนะครับผมก็ขั้นตอนแรกก็ให้ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะครับผมพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็ให้ท่านผู้ชมเตรียม ทั้ง 3 แอปนี้ไว้นะครับผมแอป GTA MG2 แอป Txd Tool แล้วก็แอปแตกไฟล์นะครับผมแอปแตกไฟล์นี่ใครจะใช้เป็นแอปไหนก็ได้นะครับตามสบายส่วนตัวผมก็จะใช้เป็นแอป ZArchiver นะผมถ้าเกิดใครงงก็ใช้แอปนี้ตามผมก็ได้นะ ทั้ง 3 แอปนี้ก็มีดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปผมเช่นกันนะ พอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็เตรียมแอปเสร็จก็เข้าที่แอปแตกไฟล์นะ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่าผมทิ้งไปลิงก์MediaFire เวลาเราดาวน์โหลดผ่าน Google Chrome เนี่ยมันก็จะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนะครับ เข้ามาแล้วจะเจอกับ mod รถตุ๊กๆต่างชาตินะครับผมขั้นตอนแรกก็ให้เรากดแตกไฟล์ ไปที่ไฟล์ mod รถตุ๊กๆต่างชาตินะครับ หรือกดจิ้มไปที่ไฟล์ mod นะ พอจิ้มเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ จากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่ 2 นะครับ extract here พอแตกไฟล์มาเสร็จแล้วก็จะได้แฟ้ม mod รถตุ๊กๆต่างชาติมานะครับ ผมก็กดเข้าไปที่แฟ้มนั้นแล้วจะเจออยู่ ทั้งหมด 3 แฟ้มนะครับ ก็จะมีทั้งแฟ้ม com.rockstar game แล้วก็แฟ้ม GTA Img2 กับแฟ้ม TXD2 นะครับ ผมก็ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม com.rockstar game GTA SA นะครับ พอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้ จากนั้นก็เราเลือกไปที่คำสั่งที่ 5 นะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเอง พอเลือกเสร็จก็เรากดปุ่มย้อนกลับโทรศัพท์ของเรานะ กดอีกจากนั้นก็เข้าที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าที่แฟ้ม Data จากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะปุ่มวางก็จะอยู่ ขวามือด้านล่างนะครับ ปุ่มสีเขียว โอเคนะผม จากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้ม com.rockstar game GTA SA นะ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มไฟล์ ก็ สาเหตุที่ผมเข้ามานะครับ ก็หลายคนก็น่าจะรู้นะครับ บางคนก็อาจจะไม่รู้นะ ก็อย่างนี้ครับผมก็จะเกิดงานทุกอย่างนะว่าตั้งแต่มือถือ Android 11 ขึ้นไปนะครับผมแอป GTA Img2 มันไม่รองรับมือถือ Android 11 ขึ้นไปครับคือว่ามันเข้าแฟ้ม Data ไหมคือมันไม่อ่านแฟ้มข้อมูล Data นะครับผม ก็ซึ่งมันทำให้เราลงพวกไฟล์ DF กับไฟล์ TXD ไม่ได้นะครับ วิธีที่เราจะลงพวกไฟล์ DF กับไฟล์ TXD ได้เนี่ยเราจะต้องย้ายแฟ้ม TEXDB ออกไปไว้ข้างนอกก่อนนะครับ ถึงจะทำการลงได้ ถ้าถามว่าในแฟ้ม TEXDB มีอะไรก็จะมีพวกไฟล์ GTA 3 กับแฟ้ม GTA 3 นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดใครยังไม่มีพวกไฟล์ GTA 3 กับแฟ้ม GTA 3 อะไรพวกนี้ ผมก็ได้ทำคลิปสอนดึงไฟล์ GTA 3 ไว้แล้วนะ ผมก็หาดูได้ที่ช่องผมนะ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากหาก็ให้เราให้ผู้ชมกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะผมมันก็ กดไปที่ใต้คลิปนี้นะครับผม ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ โอเคนะ โอเค ถ้าไม่มีก็ไปดึงมาใส่เรียบร้อยนะครับผมก็ไม่มีอะไรนะ ผมเข้ามาอธิบายเฉยๆก็กดย้อนกลับมาขั้นตอนต่อไปก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม TEXDB ครับ พอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้ จากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่ 5 นะครับไม่ใช่สิ ให้เราเลือกไปที่คำสั่งรองสุดท้ายนะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเอง ขอโทษครับพูดผิด พอเลือกเสร็จก็ให้เรากดเข้าไปที่แฟ้มด้านบนสุดนะครับ ที่มันมีจุด2จุดนะครับ ก็จะเป็นแฟ้มย้อนกลับนะ กดไปเลยนะครับผม กดไปอีกพอมาถึงหน้าแบบนี้ก็ใช้นิ้วของเราเลื่อนไปด้านบนสุดนะ แล้วก็กดเข้าไปที่แฟ้มด้านบนสุดเหมือนเดิมนะครับ ที่มีจุด2จุด พอกดเสร็จมันก็จะออกไปหน้าแบบนี้ จากนั้นก็กดปุ่มวางได้นะครับ ปุ่มวางก็จะอยู่ ขวามือด้านล่างนะครับ ปุ่มสีเขียววงกลมละ ตรงนี้ผมก็ต้องขออนุญาตตัดไปนะครับ เพราะว่ามันรอสักครู่เลยละมันจะได้ไม่กินเวลาคลิปผมนะครับ ก็ตัด ผมก็ย้ายเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับ จากนี้ก็กดออกจากแอปนี้ไปครับ จากนั้นก็เข้าไปที่แอป GTA Img2 นะครับ กด Open IMG ไปจากนั้นก็เข้าที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม TEXDB จากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่ GTA 3.img นะครับ พอจิ้มเสร็จก็กดปุ่ม select ด้านล่างนะครับ จากนั้นก็ให้เรากดไปที่จุด3จุดที่ขวามือด้านบนสุดนะ จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่2นะครับ add file with repeat จากนั้นก็ให้เรากดไปที่แฟ้มที่2นะครับ ก็จะเป็นแฟ้มย้อนกลับ กดไปอีกพอถึงหน้าแบบนี้ก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม mod รถตุ๊กๆต่างชาติจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม GTA IMG2 จากนั้นก็ให้เราเลือก ก็ให้เรากดจิ้มไฟล์ DPF เลยนะครับ ไฟล์เดียวครับพอจิ้มเสร็จก็กดปุ่ม select ด้านล่างปุ่ม select ก็จะกระพริบอยู่นะครับ จากนั้นก็ให้เรากดไปที่จุด3จุดขวามือด้านบนนะครับ จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่5นะครับ reboot จากนั้นรอสักครู่นะครับ มันก็ reboot ไฟล์อยู่นะ โอเคครับ โอเคนะผม จากนั้นก็ให้เรากดออกจากแอปนี้ไปเลยนะ จากนั้นก็เข้าไปที่แอป TXD2 นะครับผม จากนั้นก็ให้เรากดไปที่ปุ่มวงกลมสีชมพูขวามือด้านล่างนะครับ พอกดเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้ จากนั้นให้เรากดไปที่ไอคอนที่เป็นรูปบ้านที่อยู่ขวามือด้านบนสุดนะครับ ไอคอนรูปบ้านหรือ Home นะ กดไปหนึ่งครั้งนะครับ พอกดเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้ จากนั้นให้เราเข้าไปที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม TEXDB จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม TXD ครับ จากนั้นก็ให้เรากดติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมขวามือด้านบนนะครับ พอติ๊กถูกเสร็จก็ควรเราไปกดไปที่ปุ่ม select ขวามือด้านล่างนะครับ ก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้ จากนั้นก็ให้เรากดไปที่ปุ่มบวก วงกลมสีชมพูขวามือด้านล่างนะครับ ก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้ให้เราเลือกไปที่คำสั่งแรกนะครับ from image จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่2นะครับ ก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้ จากนั้นให้เราเข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม mod รถตุ๊กๆจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม mod TXD2 นะครับ จากนั้นก็ให้เราเลือกรูปภาพนี้ทั้งหมดเลยครับ กดจิ้มไปที่ไฟล์รูปภาพเลยครับทั้งหมดโอเคนะครับ มันก็จะเลือกทั้งหมดแล้ว มันจะเป็นปุ่มเครื่องหมายสีชมพูเลือกทั้งหมดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ปุ่มเครื่องหมายถูกที่อยู่ขวามือด้านบนสุดเลยนะครับผม ถ้าเกิดใครไม่เห็นก็ดูตามลูกศร cursor สีแดงของผมนะ โอเค กดไปที่ปุ่มนั้นนะครับ พอกดเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้ จากนั้นนะครับผมให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่2นะครับ ก็คือกดจิ้มหน้าวงกลมคำสั่งที่2นะครับ โอเคนะครับ ปุ่มวงกลมสีชมพูก็จะย้ายลงมาอยู่หน้าคำสั่งที่2แล้วนะ โอเคนะครับ จากนั้นก็ให้เรากดไปที่ปุ่มโอเคที่ขวามือด้านล่างได้เลยนะครับผม จากนั้นก็รอไป import ไฟล์สักครู่นะ ไม่นานนะครับผมแค่7เอง โอเคนะมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้ จากนั้นก็กดปุ่มโอเคได้เลย จากนั้นก็ให้เรากดออกจากแอปนี้ครับ จากนั้นนะครับ ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราจะต้องย้ายแฟ้ม TXDB ไปไว้ที่เดิมนะครับ ถ้าเราไม่ย้ายแฟ้ม TXDB ไปไว้ที่เดิมเนี่ย ก็อาจจะทำ mod บาง mod ก็อาจจะทำให้เกมบั๊กนะครับ mod บาง mod ก็อาจจะ ทำให้เกมเด้งมาเลยนะครับ ก็แล้วแต่ mod บางแล้วแต่ mod นะครับ โอเค ก็ให้เราเข้าที่แอปแตกไฟล์ครับ จากนั้นก็เข้าที่แฟ้ม Android จากนั้นก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม TXDB นะ พอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้ จากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่ 5 นะครับ cut คัดหรือย้ายนั่นเอง พอเลือกเสร็จก็ให้เราเข้าที่แฟ้ม Data จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม com rockstar game GTA SA จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มไฟล์จากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะ ปุ่มวางก็จะอยู่ขวามือด้านล่างครับ ปุ่มสีเขียว ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ผมก็เกริ่นกันทุกเกมนะครับลงพวกไฟล์ DFF กับไฟล์ TXD IFP อะไรต่างๆนานา ก็อย่าลืมมาย้ายกลับเอาไว้ที่เดิมนะครับ โอเค ตรงนี้ก็สำคัญนะ ก็โอเคนะผมก็เสร็จสิ้น แบบสมบูรณ์นะครับผมสำหรับการลง mod รถตุ๊กๆต่างชาตินะครับ ผมก็เอาไว้ขับฮาๆนะ <laughs> มีเพื่อนเรานั่งด้วยนะครับ ผมก็โอเคนะผมก็เป็นยังไงบ้างผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กด Like เพื่อเป็นแรงใจผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะผมถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งด้วยนะผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะแล้วก็อย่าลืมกด Share ด้วยนะผมถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เอาไว้เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ สวัสดีครับ